โอเคสวัสดีครับเรามาดู Honda CB 150 คันนี้นะครับ เวลาเปิดกุญแจแล้ว ไม่มีไฟหน้าปัดนะ ไม่มีไฟหน้าปัด แต่ตอนนี้ครับ มันจะมีเสียงตลอดเวลานะครับ ว่าเป็นเสียงปันติหรือว่าเป็นเสียงรีเลย์ตัวตัดไฟ เราก็มาดูกันนะครับมาดูอีกทีหนึ่งครับ เรามาดูกันนะครับมาดูต่อ เรามาจิ้มไฟก่อนมาเช็คไฟก่อน ว่ามีไฟไหม มีไฟพอมีอยู่แล้วเนี่ย ไฟไม่ค่อยพอนะครับ นี่ เวลาเราเปิดกุญแจ ไม่มีไฟ นะ เราก็มาจิ้มดู สายสีแดงเนี้ย สายสีแดงเนี้ยนะครับ มันจะออก สายสีแดงเนี้ยมันจะออกไปหากุญแจ ไฟถึงไหม ไฟถึงกุญแจไหมเรามาเช็คดูนะ นี่ไฟถึงนะเนี่ยดู ไฟถึงนะ เราเปิดกุญแจ เปิดกุญแจแล้วสีดำมันจะออกนะ เปิดกุญแจแล้วนะ นี่สีดำออกแต่ไฟไม่พอ แต่ตอนเนี้ยนะมันจะมีเสียงตลอดเวลานะครับ เนี่ยลองฟังดูดีๆจะมีเสียงตลอดเวลาเสียงนั้นแหละ จะดึงดูด ระบบไฟแรงดันไฟนะครับ ทำให้ไฟจะไม่พอนะครับ เนี่ยไฟไม่พอนะ ใช่ไหม เราก็มาดูอีกทีหนึ่งนะครับ เมื่อกี้เวลาเปิดกุญแจแล้วเสียงดังนะครับ เสียงดังเรามาดูตัวนี้ สองตัวนี้สวิตช์ตัดไฟสองตัวนี้นะ มันจะตัดไฟให้ นะ มันจะต้องทำงานแป๊บเดียวมันจะต้องหยุด นะ เนี่ย นะเราเปิดกุญแจนะ ถ้าเราเปิดกุญแจแล้วนี่มาฟังดูนะ เนี่ย เห็นไหมเราเปิดกุญแจแล้วเสียงดังตลอดเห็นไหม ตัวเนี้ยมันตัดไฟ หน้าไฟสตาร์ทด้านหน้า ได้ยินไหม เสียงดังตลอดนะมันเสียงดังแป๊บนึงมันจะต้องหยุดตัวเนี้ย นะ อันเนี้ยเราจะต้องรู้ว่ามันจะต้องมีไฟช็อตสักที่หนึ่ง นะ ตัวเนี้ย โอเคเราปิดกุญแจก่อน ตอนนี้เราหาสาเหตุได้แล้วนะครับ ตัวเนี้ย นี่สวิตช์ด้านหน้าตัวนี้นะ หลอดไฟด้านหน้าเนี้ย นะเรามาถอดออก นะเราเปิดกุญแจอีกทีหนึ่ง นะมาเนี่ยตัวเนี้ยสองตัวนี้ นี่ เห็นไหม ไม่ดังแล้ว เนี่ย มันจะต้องแป๊บแป๊บทีหนึ่งตัวเนี้ย เซนเซอร์ตัวเนี้ยมันจะต้องทำงานแป๊บแป๊บ ทีเดียว มันไม่ใช่ว่าปี๊แบบนั้นนะครับ โอเคอันนี้เจอสาเหตุแล้วนะครับ นี่หลอดไฟตัวนี้อาจจะช็อต นะ อันนี้สาเหตุ หนึ่ง แต่ ไล่อีกสาเหตุหนึ่งสตาร์ทไม่ติด แบตหมดหรือเปล่าเรามาเปลี่ยนแบตดูนะครับ เรามาดูนะครับ สายไฟหลอดไฟตัวนี้ช็อตนะ ช็อต แต่อันเนี้ยเมื่อกี้สตาร์ทไม่ติดนะ เราก็มาเปลี่ยนแบต แล้วเราเปิดกุญแจ นี่ก็ชูหมดแล้ว นะ เราสตาร์ทดูแต่เมื่อกี้สองตัวเนี้ยมันจะมีเสียงตลอดตัวหนึ่ง มีเสียงตลอดนะ มีเสียงแล้วสตาร์ทไม่ติด นะอันนี้ ได้แล้วนะ ลอง แต่ไม่ได้ใส่ถังน้ำมันนะสตาร์ทไม่ติดอันนี้สตาร์ทได้แล้วนะ โอเคแต่แค่ไม่ได้ใส่ถังน้ำมัน เรามาใส่ถังน้ำมันใส่แล้วนะครับ เรามาสตาร์ทดู มาดูมาไฟก็ปกติหมดแล้ว นะ เรามาสตาร์ทดู แต่เซ็นเซอร์ข้างๆนี้มันไม่ดังแล้วนะครับหายแล้วนะครับโอเค สตาร์ทปกติหมดแล้วนะครับ เปลี่ยน หลอดไฟ เปลี่ยนหลอดไฟหนึ่งหลอด กับแบตเตอรี่นะครับหนึ่งตัว โอเค อันนี้สมบูรณ์หมดแล้วนะครับ โอเคอยู่นี่ ไทยยัง อันนี้ตัว reset มันจะอยู่แถวนี้นะครับ CBR 150นะ ตัวนี้มันจะอยู่แถวนี้150นะ โอเค เรา reset ก่อนนะครับ เมื่อกี้ถอดเซนเซอร์หลายตัว แล้วก็ เสียบ กล่องมอเตอร์นะครับ นี่ แล้วก็มาดูมาเปิดกุญแจ ก่อนนะครับ ตัวนี้มันจะทำงาน เห็นชัดไหม มันจะแสงแดดมั้ย
อืม เนี่ย
แบบนี้
ครับแค่นั้น
มารีเซมาดูกันนะครับ เข้า เราหา ลุงรถ นี่ Honda เข้า แล้วก็หาลุงรถ CB 150 CBR ตัวนี้ CB และ CBR
CBR CBR
CBR 150 นี้ เข้าไป เข้าไปเสร็จแล้วเข้าตัวนี้วิเคราะห์เครื่องยนต์ นี่ เราเล่นรีเลย์หมดปอดดิ โอเคก็สมบูรณ์มันจะต้องมีอยู่ ที่ 74.5 ตัวนี้ ไป นะ โอเค เราก็มาดู อันนี้ปกติหมด เรามาดูรหัสผิดปกตินะครับ นี่ ดูว่ารหัสผิดปกติมีกี่ตัว อ้าว เห็นไหมครับ ตัวนี้หัวฉีดปันเชื้อเพลิง นะครับ 12 1 เมื่อกี้ได้ถอ ใช่ได้ถอ รหัสผิดปกติมันติดค้างอยู่ใน มันจะเข้าในกล่องนะครับ ตัวนี้มันจะต้องรีเซ็ตทิ้งขยะนะครับ มันจะมีอยู่หนึ่งตัวนะครับ แล้วก็กลับมา รีเซ็ต นี่ เบอร์ 3นะครับ รีเซ็ตนะลงไปเบอร์ 3ก็โอเค ก็ลงมาใช่ ก็โอเค ทำงานแล้วนะครับ รอแป๊บหนึ่ง นะโอเคได้แล้วนะครับ ตัวนี้เราไปดูที่ รหัสผิดปกติมันจะมีอะไรอีกไหม ไม่มีอะไรแล้วครับ อันนี้หมด ไม่มีอะไรติดค้างแล้วนะครับอันนี้สมบูรณ์นะครับโอเคครับครับ